โอ้ยในน้ำโคตรหนาว เฮ้อฮะ ดูน้ำก่อนเดี๋ยวมันเจอ โอ้โห โอ้ยพวกนั้นดิมันถล่มจนเมือง เละเลยเฮ้ยจะทำไงดี เฮ้ยไม่มีที่แอบมีแค่น้ำ ฮะนั่นอะไรวะ เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ เก้าอี้ลอยได้ เฮ้ยเดี๋ยวเจอเลยมึงอ้าว หายไปไหนแล้ววะ นั่นเสียงอะไรเฮ้ย
อย่ายิงเราไม่ได้เป็นศัตรู เราเคยเห็นพวกคุณช่วยเรา คุณพาเราไปที่ปลอดภัย ไม่ ที่นั่นโบสถ์ไฟไหม้คุณไม่เห็นเหรอ เฮ้ย
ตายใจพวกมนุษย์ไอ้พวกไร้ค่า ตายซะ หัวของดัง ตรงนี้เคลียร์เสร็จแล้ว โอเคตายหมดแล้วมาเร็วมนุษย์เออ โอ้ไม่ โอ้ เวเร็วจะทำไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ โอ้น่ากลัวว่ะ โอ้โอ้ เฮ้ย ไอ้เนี่ย โอ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้ย เออ
เออเอานี่ไปกิน
โอ้ยอีแขนตายซะ
ทำไมไอ้นี่มันถึงมาเลงเราเขาโง่หรือ
ไม่ต้องห่วงเราไม่ใช่ศัตรูเราเป็นเพื่อนกันแล้ว เราจะเป็น มิตรกัน เป็นทางการ เราขอเลย
มาเต้นกันนี่มันหมา เอาไปกิน ย่า
เหมือนว่าสมองไม่ดี
เอ้ยสุดยอดเลย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาว่ะ อ้า
เคลียร์ทางเว้ยเออ อืม อืม ฮะ อืม Let's go.